Yeah, she's got some nice long hair and you chick all the short skirt and a jacket.
คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่า 18 ปี รวมไปถึงผู้ที่มีภาระทางการเงินควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด
กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BetflixONE นะครับผม เช่นเคยนะครับมาพบกับผมทั้งทีนะครับผมก็จะมีอะไรมาเสนอให้ดูกันนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาปั่นสล็อตนะครับผมเป็นค่ายของ PG นะฮะผมจะเลือกอยู่ที่แวมไพร์นะครับเขาบอกว่าแตกง่ายนะครับผม EP นี้นะครับเป็น EP ที่4นะครับผมเรามาลองเล่นกันดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ เปิดฉากมาผมก็จะเริ่มไปอยู่ที่เบสละ20ก่อนนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับเช่นเคยนะครับฝากถอนโอนไวนะครับผม นี่นะครับปั่นไปก่อนเรื่อยๆนะครับ เบสละ20 บาทก่อนนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เงินจริงหรือเปล่านะครับผม สำหรับโปรโมชั่นนะครับเช่นเคยนะครับผมโปรโมชั่นนะครับฝาก299รับ399นะฮะ เอาแล้วนะครับ มาเค5ตัวนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ขึ้นแล้วนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับปั่นทีละ20 บาทโอ้โห800ยังไม่หยุดเลยนะฮะพันกว่ายังไม่หยุดเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ เฮ้ยยังไม่หยุดจริงนะฮะโอ้โห 1,500ยังไม่หยุดเลยนะครับ 2,000 บาทโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับโอ้ค่ายแวมไพร์นะฮะ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับลองเข้ามาดูกันนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้มันเล่นนะฮะผมไม่ได้แนะนำนะผม บอกเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผม โอเคนะครับ เบ็ดละ20 บาทผมจะปั่นไปต่อเรื่อยๆนะฮะ สำหรับค่ายนี้นะครับค่ายPG นะครับผมจะ เลือกที่จะเล่นค่าย PG ตลอดเลยนะครับผม เอาอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม ไม้กลางเห็น ได้3ช่องนะฮะ200 บาทโอเครับเงินไปก่อนนะครับ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ
Summer in the hills, those hazy
26 บาท
I do remember we were running still, had the whole world at our feet,
6 บาทก็มีนะครับผม EP นี้ผมจะมาปั่นให้ดูแบบเล่นๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเนาะ EP หน้าเดี๋ยวผมอาจจะมีสูตรมีอะไรให้มาดูกันนะครับ ได้18 บาทนะครับผม ค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะครับเบรกละ20นะครับผม ตอนนี้ยอดเครดิตผมขึ้นมา 5,000 กว่าแล้วนะฮะ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ12 บาทก็ขึ้นนะครับผม20 บาทได้กำไรคืนได้ทุนคืนนะฮะ ผมอัพเป็นเบทละ120 บาทนะครับผม พอดียอดเครดิตเริ่มอัพขึ้นเราต้องเพิ่มขึ้นนะฮะ36 บาทครับผมไปเรื่อยๆนะครับ เบทละ120มาดูกันว่ามันจะ แตกหรือเปล่านะครับ72 บาทครับผม เบทละ120จะเป็นยังไงนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ยอดเครดิตอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ ตัวเคขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ
Summer in
4 ช่องนะครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ
I do remember we were
2,400 บาทนะครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะ โอเคยอดเครดิตผมขึ้นอยู่ที่ 6,816 บาทโอเคครับ โอ้ได้จริงนะครับผมได้จริงนะครับได้จริงนะครับ โอเคนะครับผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับผมจะมา ทำให้ดูใหม่นะครับว่าวิธี เล่นหรือว่า วิธีได้เงินน่ะเขาจะต้องทำยังไงนะครับผมยังไงก็จะฝากลิงก์ไว้ตรงที่ใต้คลิปด้วยนะครับโอเคครับกราบสวัสดีครับผม